ควรแก่การขอ
กราบนอบน้อมพระเดชพระคุณท่าน
ย่อมแสวงหาโภคทรัพย์โดยธรรม
หลวงพ่อธรรมชโย
ครั้นแสวงแล้ว
ด้วยความเคารพ
จะนำโภคทรัพย์ที่ตนได้มาโดยธรรม
ดิฉัน แม่ชีดาราพร ดงคำ มาจากสำนักสงฆ์โพธิธรรม
ถวายแก่เหล่าชาบก
อำเภอหนองหาน
ผู้นั้น ย่อม
จังหวัดอุดรธานี
ประสบบุญมาก
เข้าร่วมโครงการ
พอมาฆมานพ
กฐิน
ได้ฟังพระธรรมเทศนาแล้ว
30,000 กอง
ก็เกิดกำลังใจว่า
เพื่อทอด ทั่วประเทศ แม่ชีมีความ
ควรแก่การขอ
ภูมิใจมาก
เป็นทานบดี
ที่ ได้เข้าร่วม
คุณ ให้ข้าวน้ำอยู่ในโลกนี้
ต่อสายบุญให้ตัวเองมีความภูมิใจที่ แม่ชี
การบูชาของผู้บูชาอยู่อย่างนี้
ไม่เคยได้เข้าร่วมกิจกรรม
จะพึงบริสุทธิ์อย่างไร
ของ วัดพระธรรมกายเลย มีความภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่สำนักสงฆ์
พระบรมศาสดาทรงแนะนำว่า ผู้ใด
ของแม่ชี
ควรในการขอ
ได้รับมหาเมตตา
เป็นทานบดี
จากพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อธรรมชโย
มีความต้องการบุญ
ได้รับ
ให้ข้าวน้ำ
เมตตาได้รับกฐินสมทบ
บูชาแก่ชนเหล่าอื่นในโลกนี้
เป็นความตั้งใจที่
ผู้นั้น
แม่ชีเดินทางมาในวันนี้
พึงให้ทักขิไณยบุคคลดีได้
เพื่อ
มาฆมานพ
ศึกษา
ได้ทูลถามพระองค์ว่า
เรียนรู้ ระเบียบการตางๆวาระตางๆ
ขอ่พระองค์ แนะนำ ผู้ที่เป็น่ทักขิไณยบุคคล
ที่จะต้อง
แก่ข้าพระองค์
นำไปเผยแพร่ นำไปให้ความรู้
พระผู้มีพระเจ้า ตรัสพยากรณ์ว่า
สำหรับ พระภิกษุ ชีพราหมณ์
ชนเหล่าใดแล
และแม่ชี
ไม่เกี่ยวข้อง
ที่อยู่ที่วัด
หาเครื่องกังวลไม่ได้
เพื่อ จะได้ปฏิบัติตาม
สำเร็จกรณียกิจแล้ว
ระเบียบต่างๆ ที่แม่ชี
มีจิตคุ้มครองแล้ว
ได้นำความรู้จาก
เที่ยวไปในโลก
สถาน ธุดงค์นี้ในการ
ชนเหล่าใด ละราคะ
ทอดกฐิน
โทสะและโมหะได้แล้ว
เพื่อเป็นเกียรติให้แก่พระเดชพระคุณท่าน
มีอาสวะสิ้นแล้ว
หลวงพ่อธรรมชโย
อยู่จบพรหมจรรย์
ใน
ชนเหล่าใด
วาระที่
ปราศจากความโลภ
แม่ชีได้มีโอกาส
ไม่ยึดถืออะไร
เดินทางมาร่วมโครงการนี้
ว่าเป็นของเรา
เป็นมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่ง
มีความหวัง มีอาสวะสิ้นแล้ว
ที่หลวงพ่อ ได้เมตตา
อยู่จบพรหมจรรย์ ชนเหล่าใด
สำนักสงฆ์โพธิธรรม
ละกามทั้งหลายได้แล้ว
เป็นสำนักสงฆ์เล็กๆแต่ก็
ไม่ยึดถืออะไรเที่ยวไป
ได้รับเมตตา
มีตนสำรวมดีแล้ว
จากหลวงพ่อ
เหมือนกระสวย
ในวาระที่
ที่ตรงไป
หลวงพ่อ
ชนเหล่าใด
มีอายุครบ 80 ปี
ปราศจากความกำหนัด
เป็นมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่ง
มีอินทรีย์ตั้งมั่นดีแล้ว
ลูกขอ
พ้นจากการจับของกิเลส
น้อม คำอวยพร
เปล่งปลั่งรุ่งเรืองอยู่
จากจิตจากใจของลูก
เหมือนพระจันทร์พ้นแล้วจากราหู
ถึงพระเดชพระคุณท่าน หลวงพ่อธรรมชโย
สว่างไสวอยู่เช่นนั้น
ว่า
พราหมณ์ถวายไทยธรรม
ขอให้หลวงพ่อ มีอายุมั่นขวัญยืน
บูชาในชนเหล่านั้นตามกาลเดิม
เป็นร่มโพธิ์ทอง
มาฆมานพ
ให้แก่ลูกหลาน
ครั้นทราบคุณสมบัติของทักขิไณยบุคคลแล้ว
ประชาชน คนไทย ทุกรูปทุกนาม
ก็ไตร่ตรอง
ไม่ว่าจะยุคนี้
ถึงบุคคลที่ตนได้บริจาคทานให้ไปนั้น
ยุคหน้าสมัยนี้หรือสมัยหน้า ขอให้
ว่าไม่มีความบริสุทธิ์
อายุยืนยาวต่อพระศาสนา
กาย วาจาใจ ไม่ได้อยู่จบพรหมจรรย์
ไปให้ยาวที่สุด ชั่วอายุไข
ดังพุทธพยากรณ์เลย
ของหลวงพ่อ ขอให้ลูกได้มีบุญ
แสดงว่า ก็ต้องได้บรรลุอย่างยิ่ง
ได้มีวาสนา ได้อาศัย
เมื่อพระพุทธองค์ตรัสบอกทักขิเนยบุคคลได้
ร่มโพ ทองของ หลวงพ่อ
ก็แสดงว่า
ตลอดไปเจ้าค่ะ
พระองค์ย่อมทรงทราบ
น้อมกราบนมัสการเจ้าค่ะ
ผู้เป็นทักขิเนยบุคคล